ไม่ตกจ้าไม่ตก เมื่อสามสองสามวันก่อนนั่นแถวอุดรก็ตก ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง เกษียณราชการแล้วยังเป็นคุณแม่ยังสาวอยู่เลย ดูยังสาวด้วยนะ งานบ้านไปด้วย มานั่ง เก็บผ้าไปด้วย เอาเสื้อเข้าไม้แขวนก่อนโอ้ยใครผ่านไปผ่านมาก็เปิดค่ะ แต่ทำเรื่อยๆ ไม่เคยไลฟ์สด อ๋อทำไปเรื่อยๆ นี่ก็เพิ่งจะไลฟ์สดแบบ ชั่วโมงนึงก็อะไรจ๊ะ
ค่ากระเป๋าพอ
อ๋ออะไรคุยกันไปสาระไป ไม่รู้จะฟังได้หรือเปล่า เพราะว่าเสียงมันกกกเกกเราก็เลยลองเปิดไลฟ์ดูอีก อ้าวสวัสดี <laughs> ดีจังเลยเกษียณแล้ว สมคิดทำงานหนักก็เลยดูแก่ไปเลยไม่แขวนระบบ น่าจะเป็นทางระบบ เพราะตลอดไลฟ์เลย ตะกึกตะกัก ตะกึกตะกัก เปิดรอบสอง ให้แต่เจ็บเจ็บมองมองไม้ปองเอาไว้ในใจ เพื่อลอยสักตาเนาะขนาดเราฟังเองเรายังรำคาญเลยวันนี้ยังไม่ได้พักผ่อนเลย ข้างนอกก็ไม่ได้ออกไปเพื่อนๆเออ จะได้ลบทิ้งนะมั้งคลิปนั้นน่ะ บ่ายโมงตรงนะจ๊ะ สวัสดี แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สด Facebook ก็แจ้งมาให้ไลฟ์สดแต่ ก็ไม่ได้ไลฟ์นานๆคลิปก็ลงไปแบบทีเนี้ยพอคะแนนมันลน เจออากาศเย็นๆแล้วเราก็ สู้ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ท้อ เวลาวันหยุด อ๋อแวนคูเวอร์จ้าแวนคูเวอร์ก็จะเป็นรัฐที่ใหญ่กว่าที่สมคิดอยู่สมคิดอยู่นี่วินิเปกก็
คุยกันไปสาระไป ไม่รู้จะฟังได้หรือเปล่าเพราะว่าเสียงมันกกกเกกเราก็เลยลองเปิดไลฟ์ดูอีกอ้าวสวัสดี
ดวงตาไว้ให้หรือไงเนี่ย เราก็ไม่กล้าปิดเนาะ สงสัยหลับไปแล้วคุณยาย
โอ้ยจะได้ อ่าสวัสดีทักทายจ้าให้กำลังสวัสดีค่ะคุณอะไร สายลักหรืออะไร สิริลักษ์เนาะ ใช่ป้าถ้าอ่านลูกเรียนแปดปีแล้วค่ะอ๋อเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นแปดปีแล้วจบก็เลยทำงานที่ญี่ปุ่นเลยแทบจะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเนาะ มี เออ จะได้ลบทิ้งนะมั้งคลิปนั้นน่ะ บ่ายโมงตรงนะจ๊ะสวัสดีกำลังใจขอบคุณมากนะจ๊ะสวัสดีจ้า เราก็ ทำงานบ้านไปก็เลยมาเปิดโทรศัพท์เสียง
แล้วเราก็จะปิดไลฟ์เนี่ย ไม่ท่วมค่ะอ๋อไม่ท่วม ดีจ้าแถวนนทบุรีไม่ท่วม ปีนี้น้ำไม่ท่วม
ลืมไปนั่งดูอันนี้ เสียงเพลงเข้าไปน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกเนาะ
คุณมากนะจ้าพี่ ยังเปิดดวงตาไว้ให้ไม่อยากไปแต่เวลาทำงานมันเป็นไฟบังคับเนาะ <laughs> หนาวแค่ไหนก็ต้องไป หนาวแค่ไหนเราก็ไปจริงจังสักทีละวันนี้เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์แล้วเลิกสี่โมงก็กลับบ้านก็จะมาเปิดไฟ ลองสะ
เราก็ <laughs> ดีจังเลยเกษียณแล้ว สมคิดทำงานหนักก็เลยดูแก่ไปเลยทีหนึ่งทีนี้มันไม่ไหวจ้ะ ไม่มีภาพหวั่นไหว เออ คุณอยู่ที่ไหนจ๊ะ เมื่อกี้เป็นภาพหวั่นไหวเราก็เลยลองไลฟ์สดอีกที
ก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่ง คลายเหงาไป บางครั้ง เอ่อก็ดูแต่ เฟซบุ๊ก กับทีวีมันก็ เป็นบางปีจ้ะ ถ้าหนาวลบสี่สิบห้าสิบนะ แต่ปีนี้ มาถึงเดือนเมษาจำเครื่อง Facebook เลย เลยปิดกั้น กุกตะกัก กุกตะกัก พุ่งไปนู่นน่ะ เกือบสองหมื่นนะ เราลุ้นให้ถึงสองหมื่น หลังจากนั้นมาแล้วก็ไม่มีคลิปลง
ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่ง จ้าเพื่อนๆทักทายกันจ้า วันนี้ดีนะจ๊ะ อ้าว
เราก็ขออีก ให้มันครบชั่วโมง เพราะว่า เผื่อนั้นมันไม่ได้ ไลฟ์ไปชั่วโมง
เข้าไปได้ บ่เอาดอก กดลบออกให้เบิด
ด้วยนะคะ ใช่จ้า อันนี้ก็เอ่อหวัดเล่นงานอยู่จ้าดูโปรไฟล์อ่ะยังดูสาวๆอยู่ สิริลักษณ์โอ้ถ้างั้นก็ อ่าน พอพอถูกนิดๆ <laughs> สิริลักษณ์ เอง เท้า สี่เดือน เนี่ยเมษา เมษานี่ถ้ายังไม่หายหนาวก็มันก็ลดระยศไม่ท่วมค่ะอ๋อไม่ท่วม ดีจ้าแถวนนทบุรีไม่ท่วม ปีนี้น้ำไม่ท่วม
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะเอาไปข้าวก่อน อ่า ราชการ
เรา เป็นครึ่งชั่วโมงเลย เกือบชั่วโมง ตื่นมาเจอพอดีจริงๆแล้วอ่ะ
ทำงานจบที่ญี่ปุ่นมีลูก เอ่อคนเดียวหรือคะเห็นในรูป มีภาพไม่ไม่กระตุกเนาะ เสียดายเวลายังเลยไลฟ์ไปต้องสองชั่วโมงครึ่งเมื่อกี้อะ
แบบนึง ตอนแรกลงใหม่ๆเลยน่ะคะแนนดีดีเดือนแรกนะเดือนสองเดือนแรกอะครึ่งอะเมื่อกี้นี้มันใส่ใช้ไม่ได้เลย คุกคักคุกคักคุกคัก สงสัยหลับแล้วมั้งคุณยาย
สาวอยู่เลย ทำงานราชการก็ ไม่ไม่แก่เฒ่า เออ จะได้ลบทิ้งนะมั้งคลิปนั้นน่ะ บ่ายโมงตรงนะจ๊ะ สวัสดี
ด้วยนะ งานบ้านไปด้วย มานั่ง
ขาดอยู่อีกเก้าร้อยนะลูกเรือเรา